การประนีประนอมความจริงเรื่องพระเยซู จะลบล้างการทรงไถ่ของพระองค์ในชีวิตเราไปเสีย
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า
พระเยซูไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์ที่พระเจ้าทรงส่งมาในโลกนี้ แต่พระองค์เองทรงเป็นพระเจ้า นี่เป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุดของพันธสัญญาใหม่ ความจริงอื่นทั้งหมดแขวนอยู่บนความจริงเรื่องนี้ ถ้าพระเยซูเป็นแค่มนุษย์เท่านั้น ไม่ว่าพระองค์จะเป็นคนดีสักเพียงใด ชีวิตของพระองค์ก็คงจะมีค่าแค่พอจะแลกกับชีวิตของผู้อื่น ได้อีกแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เพราะพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ชีวิตของพระองค์มีค่ามากกว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคน จริงๆแล้วอาจกล่าวได้ว่า ชีวิตของพระเยซูมีค่ามากกว่าทุกสิ่งรวมกันที่มีในจักรวาลที่พระองค์ทรงสร้าง ชีวิตของพระเยซูจึงสามารถไถ่ชีวิตของมนุษย์ทุกคนได้ การประนีประนอมใดก็ตามต่อความจริงเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระเยซู จะลบล้างการทรงไถ่ของพระองค์ในชีวิตของเราไปเสีย พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ปรากฏเป็นมนุษย์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สูงสุดนี้มาอยู่ในร่างกายมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงและรับสภาพของทาส ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อเจ็ด และความถ่อมใจของพระองค์นี้ทำให้พระองค์ทรงมาเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเรา พระองค์ทนทุกข์ต่อการถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบห้า เพราะความเป็นพระเจ้าของพระองค์นี้เองที่ทำให้พระองค์มีฤทธิเดชที่จะช่วยเราให้รอดอย่างสมบูรณ์ได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่เจ็ดข้อยี่สิบห้า เราต้องไม่ปล่อยให้ความเป็นมนุษย์ของพระองค์บดบังตาใจของเราจากความจริงที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สูงสุดผู้นี้ทรงยอมมาเป็นมิตรสหายของเรา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสามถึงสิบห้า และเราต้องไม่ปล่อยให้ความเป็นพระเจ้าของพระองค์บดบังตาใจของเราจากความจริงที่ว่า พระองค์ทรงเข้าใจดีว่าเรารู้สึกอย่างไร และพระองค์ทรงห่วงใยเราอย่างมาก ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทานการเปิดเผยสำแดงที่แท้จริงในเรื่องความเป็นพระเจ้าและความเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูทำให้พระองค์มีฤทธิเดชที่จะช่วยเราให้รอดอย่างสมบูรณ์ได้ และความเป็นมนุษย์ของพระองค์ทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงเข้าใจความรู้สึกของเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับในความเป็นพระเจ้าของพระเยซู และปรารถนาอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกวัน ขอให้ลูกมีประสบการณ์กับพระเจ้าเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน